กะสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งกับต้มบักหอยเนาะค่ะ กินเที่ยงแซ่บๆเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดหลายๆให้มันหอมๆเนาะค่ะ ไม้บ่มีก็ใช้มีดเอาเลยเนาะค่ะ สะดวกดี ปาดเอาตากับขี้มันออกแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เนื้อเด้งๆเนาะค่ะ ล้างเกลือจักสองน้ำเนาะค่ะ ขยำขยำจั่งซี้เลยเนาะค่ะ ล้างเพื่อว่าให้เมือกเหนียวๆมันออกเนาะค่ะ จะได้กินแซ่บๆเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่บักนาวค่ะ บีบบักนาวใส่จักหน่อย ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อความแซ่บความนัวเนาะค่ะ
อันนี้ลาบเลยบ่
อ่า ทางอื่นบ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ ง่ายๆแต่แซ่บค่ะ ตำบักหุ่งกินกับเนาะค่ะ เผ็ดเผ็ดกินเที่ยงค่ะ สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ น่ากินมาก ไปกินข้าวกันค่ะ